คาถาเสริมโชคลาภ เงินทอง ค้าขายดี รุ่งเรือง ร่ำรวย สวดทุกเช้า หรือเปิดเป็นประจำ เวลาที่อยู่บ้าน ร้านค้า หรือบริษัท ช่วยส่งเสริมให้มีโชค มีลาภ ค้าขายดี เงินทองหลั่งไหลมา ยิ่งเผยแพร่แบ่งปันผู้อื่น ก็จะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อพร้อมแล้ว สำรวมจิต ตั้งนะโมสามจบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คาถาเงินล้าน สัมปะจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภ ภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา ลือลือ
ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ร่วมสวดคาถา ที่ร่วมฟังบทสวดมนต์นี้ จงมีเงินทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย เงินทองหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทาง มีลูกค้ามาอุดหนุนสินค้าของท่าน จากทั่วทุกสารทิศ มีโชคมีลาภ มีวาสนาบารมี รุ่งเรือง ร่ำรวย มั่งคั่งด้วยเถิด สาธุ